สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาคุยเรื่องการตอนกิ่งมะละกอ การตอนกิ่งนี่มีข้อดีก็คือว่าจะได้สายพันธุ์เดิม ข้อดีของการตอนมะละกอคือเราจะได้มะละกอต้นเตี้ย และเป็นมะละกอที่สายพันธุ์เดิม แล้วก็ไม่เป็นโรคเนื่องจากว่าเราควบคุมได้ง่ายนะครับ ขั้นตอนไม่ยากอุปกรณ์ที่ใช้มีหนึ่งมีดคมๆสองขุยมะพร้าวที่ชุ่มน้ำใส่ถุงเอาไว้ถุงแบบไหนก็ได้ แผ่นพลาสติกหรือไม้สำหรับไว้คั่นที่แผลของมะละกอ ที่สำคัญที่สุดก็คือเราจะใช้เชือกหรือ cable tie ก็ได้ cable tie สะดวกหน่อยแน่นดีนะครับ เดี๋ยวจะทำการตอนให้ดูเลยนะครับ เราใช้มีดปาดเข้าไปประมาณหนึ่งในสามถึงหนึ่งในสี่ของลำต้นนะครับ หลังจากนั้นเสียบแผ่นพลาสติกหรือว่าเสียบไม้ไว้คั่นไม่ให้แผลเข้ามาติดกันพาถุงหุ้มที่แผลแล้วใช้ cable tie รัดให้แน่น คุณจะใช้เชือกก็ได้นะครับ ใช้เชือก เสร็จแล้วเราก็จะเอาไม้มาทาบเอาไว้ แล้วก็ผูกอีกครั้งเพื่อป้องกันลม แต่ถ้าที่ไหนลมไม่แรงไม่จำเป็นต้องทาบก็ได้นะครับ ขั้นตอนก็ง่ายๆ หลังจากนี้เราก็รอ รอถ้าหน้าแล้งก็อาจจะรดน้ำบ้าง หน้าฝนก็ไม่จำเป็น รอสัก สี่สิบ วันรากก็เต็มเลย